สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีใบยอค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ใบยอเนี่ยประโยชน์มากมายเลยนะคะ แก้กระษัยลดอาการปวดบวมต่างๆ โอ้เยอะค่ะ สรรพคุณของเขาเนาะ นิยมเอาไปทำห่อหมกเนาะ แต่วันนี้เมนูที่ป้าทำสองเมนูเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
ใช้ได้ทุกใบเลยแหละค่ะ สวยมากๆเลย เมนูแรกของเราพร้อมค่ะ ก็จะมีใบยอนะคะ แหนมค่ะ ไข่ไก่ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็ยังมีน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เราไปเข้าครัวกันค่ะ
ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับค่ะ ตามด้วยแหนมหมูค่ะ อันนี้เป็นแหนมที่ต้องทานสุกนะคะ บังเอิญป้าไปซื้อแบบที่ทานดิบแล้วที่เอามาหั่นนะเขาหมด ก็เลยใช้แบบเป็นหมูแบบนี้นะ ได้เหมือนกันค่ะ ก็หยดน้ำนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ใบยอค่ะ น้ำมันหอย รสชาติปรับได้ตามชอบนะ ใส่ตาลทรายนิดหน่อย ผงปรุงรส ไม่ทานไม่ต้องใส่จ้ะ ซีอิ๊วขาว ผัดไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ ปรับรสชาติได้ตามชอบเลย นี่ค่ะ หน้าตาก็พร้อมเสิร์ฟ ใบยอผัดแหนมก็พร้อมทานค่ะ เราไปทำเมนูที่สองกันค่ะ ผสมแกงคั่วของเราพร้อมค่ะ ก็จะมีใบยอนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแก่เนี่ย ก็เอาแกนกลางตรงนี้ออกนะ แต่ถ้าเขาอ่อนก็หั่นไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็จะหั่นประมาณนี้นะ ประมาณหนึ่งเซนความหนา แล้วแต่เราได้เลยค่ะ แล้วก็มีชะอมค่ะ กะทิ หมูย่าง น้ำพริกแกงคั่วป้าจะเพิ่มนี่ค่ะ กระชายไปนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสกันง่ายๆค่ะ ด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ
เริ่มจากเคี่ยวหัวกะทิของเราให้แตกมันนะคะ กะทิของป้าก็เดือดขึ้นมาสักครู่แล้วนะคะ กะทิกล่องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกมันเนาะ ป้าเองก็ไม่ชอบแตกมันอยู่แล้วด้วย เราก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ ใครจะเพิ่มกะปิไปได้นิดหน่อยนะ และก็ตามด้วยนี่ค่ะ กระชาย จริงๆในน้ำพริกแกงคั่วเขามีอยู่แล้วเนาะ กระชายแต่ป้าชอบหอมๆ ก็ใส่เพิ่มไปค่ะ ปรุงรสกันได้ตามชอบเลย ปรุงรสก็ง่ายๆแค่สองอย่างนะคะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ป้าใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ผัดไปสักครู่ค่ะ หมูย่างค่ะ ค่อยๆใส่กะทิลงไป พอเดือดขึ้นมาก็ค่อยๆใส่ใบยอลงไปค่ะ เราจะเคี่ยวไว้สักครู่นะคะ เรื่องของรสชาติปรับได้ตามชอบเลยนะ รสชาติของเราก็ถูกใจแล้วนะคะ สุดท้ายก็ตามด้วย ใบชะอมค่ะ มากน้อยใส่ไปเลยค่ะ หอมดีค่ะ เพียงแค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ
สองเมนูจากใบยอนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ขอบอกว่าอร่อยไม่แพ้ห่อหมกใบยอเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ